สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการลงข่าวสารใน WordPress นะครับ การลงข่าวสารใน WordPress นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับ ได้แก่หัวข้อนะครับ หัวข้อเรื่องที่เราจะตั้งนะครับ ไม่ควรยาวมากเกินไปนะครับ ส่วนของเนื้อหานะครับ ก็จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ รูปประจำเรื่องนะครับ รูปประจำเรื่องนี้ควรเป็นแนวนอนนะครับ หรือขนาดความกว้างมากกว่ายาวนะครับ แล้วก็รูปประกอบเนื้อหานะครับ เราจะต้องเตรียมอยู่ สามสี่ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเตรียมพร้อม เราก็มาลงข่าวสารกันนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาในหน้าจัดการหลังบ้านนะครับ ข่าวสารให้เรามาที่เรื่องนะครับ เลือกคำว่าเรื่อง แล้วเลือกคำว่าเขียนเรื่องใหม่นะครับ เขียนเรื่องใหม่ อ่ะอาจจะช้าหน่อยนะครับ เน็ตผมอาจจะช้าหน่อย อ่ะต่อมาครับเขาจะบอกให้ใส่ชื่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อเรื่องนะครับ ชื่อเรื่องนะครับ สมมุติผมจะทำผมจะลงข่าวสารเรื่องนี้นะครับ เรื่องนักเรียนชั้นม หก เข้ารับตรวจ เอ ที เค นะครับ ผมก็ copy ก็มาใส่เป็นหัวข้อเรื่องนะครับ แล้วก็มาใส่ส่วนของเนื้อหานะครับ เนื้อหาเช่นเราสอบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า โรงเรียนนะครับ โรงเรียนคุณครูชื่อโรงเรียนอะไรผมก็ลืมแล้วเนี่ย โรงเรียนสแกราชทวศึกษานะครับ ทำการตรวจนะครับ เอ ที เค นักเรียนชั้นม หก นะครับ ก่อนเข้าสอบ โอ เน็ต นะครับ ส่วนเนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีส่วนหัวข้อเรื่อง ส่วนของเนื้อหานะครับ ต่อไปนะครับ มีอะไรอีก รูปประจำเรื่องนะครับ รูปประจำเรื่องนะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเรามีรูปอยู่ในเครื่องคอมเราก็ไม่ต้องไปก๊อปนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีหรือเอาขึ้น Facebook ทำงานคนละส่วนกัน เราก็ไปก๊อปรูปภาพนะครับ รูปประจำเรื่องนะครับ ผมก็มาที่รูปประจำเรื่อง คลิก คลิกที่เรื่องนะครับ คลิกที่รูปประจำเรื่อง กำหนดรูปประจำเรื่องนะครับ คลิกเข้าไป เราก็ไปที่คำว่าอัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์ เลือกหลายไฟล์นะครับ ตัวนี้รูปประจำเรื่องผมได้สร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ก็ควรเป็นรูปที่มองเห็นภาพองค์ประกอบรวมของนักเรียนทั้งหมดนะครับ สมมติผมเอาเรื่องนี้ เอารูปนี้นะครับ ก็ควรที่ว่าจะเป็นรูปขนาดแนวนอนนะครับ เสร็จแล้วเลือกติ๊กถูกนะครับกำหนดรูปประจำเรื่องนะครับ รูปประจำเรื่องก็จะมาละ ต่อไปหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นี้เราจะให้ลงอยู่ในตรงเป็นกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ เราก็เลือกหมวดหมู่เป็นกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ ต่อไปเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือรูปประกอบเนื้อหานะครับ ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นอัลบั้มรูปภาพนะครับ เราก็จะทำการเอารูปภาพมาทำเป็นอัลบั้มรูปภาพนะครับ คลิกที่บวกนะครับ เพิ่มบล็อกนะครับ แล้วก็ดูทั้งหมดนะครับ คลิกดูทั้งหมด ให้มาเลือกตรง Cadence Box ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกตรงคำว่า Advanced Gallery นะครับ Advanced Gallery คลิกนะครับ หลังจากนั้นเลือกอัปโหลดครับ ก็อัปโหลดนะครับ ก็ให้ไปเลือกรูปภาพที่คุณครูก๊อปไว้อยู่ในคอมพิวเตอร์เรานะครับ อย่างตัวนี้ผมก๊อปไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็กดเลือกทั้งหมดแล้วก็กด Open ลงมานะครับ รอทำรอให้ระบบนะครับ มันอัปโหลดขึ้นมาทั้งหมดก่อนนะครับอ่ะเมื่อระบบอัปโหลดมาทั้งหมดนะครับ ให้คุณครูทำการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ โดยคลิกตรงที่ในบริเวณอัลบั้มรูปนะครับ แล้วก็มาตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ คุณครูสามารถเลือกคอลัมน์ได้กี่คอลัมน์ก็ได้รูปแบบนะครับ มันก็จะมีตรงนี้นะครับ Gallery Tab นะครับ Masonry นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้ารูปมันไม่เท่ากัน มันก็จะเป็นแบบ อิฐบล็อก ตัวนี้เป็นการจัดการแบบให้มันบล็อกเท่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบของการสไลด์ภาพนะครับสไลด์ทีละสองภาพสามภาพ อันนี้สไลด์มาทีละภาพใหญ่ อันนี้สไลด์ภาพเดียวนะครับ อันนี้เป็นการสไลด์ภาพแล้วมีรูปประกอบข้างล่าง ตัวนี้ก็เป็นแบบอิฐบล็อกแนวนอนนะครับ ก็แล้วแต่คุณครูจะเลือกนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าภาพไม่เยอะ ถ้าภาพไม่เยอะก็เลือกบล็อกแรกนั่นแหละครับ แล้วเลือกเป็นคอลัมน์เดียวนะครับ คอลัมน์เดียวแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาข้างล่าง เมื่อเลือก Link Style นะครับ Link to Media File ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็น Media File นะครับ Link Target เป็น Link Box นะครับตัวนี้ Image Style คืออะไร Image Style ก็คือการเพิ่มสีนะครับ ผมก็เริ่มเพิ่มสีตัวนี้กัน เป็นการเพิ่มสีให้รูปภาพของเรานะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเรามาตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ในการลงข่าวสารหัวข้อนะครับ ไม่ควรยาวเกินไป อันนี้หัวข้อนะครับ เนื้อหาเนื้อหาก็ใส่รายละเอียดเนื้อหาไปตรงนี้นะครับ เนื้อหาเราปรับได้นะครับ เป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราก็ปรับตรงนี้นะครับ ต่อไป รูปประจำเรื่องนะครับ เราก็มาเลือกรูปประจำเรื่องนะครับ เราก็มาคลิกตรงที่คำว่าเรื่อง เราก็มาคลิกดูว่ารูปประจำเรื่องเราเพิ่มไปหรือยัง ต่อไปเลือกหมวดหมู่ครับ หมวดหมู่ที่เราลงตัวนี้เป็นกิจกรรมโรงเรียน เราก็คลิกกิจกรรมโรงเรียนนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือรูปประกอบเนื้อหานะครับ รูปประกอบเนื้อหาเราก็เอาลงเป็นอัลบั้มแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการกดเผยแพร่ครับ กดเผยแพร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่หน้าแรกเรา เราก็รีโหลดดูครับว่ารูปที่เราลงลงหรือยังลงแล้วนะครับ ข่าวสารก็จะมาปรากฏตรงเมนูที่เราเลือก หมวดหมู่ที่เราเลือกคือกิจกรรมโรงเรียนนะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปดูครับปึ๊บส่วนหัวข้อเรื่อง ส่วนของเนื้อหา รูปภาพนะครับ รูปภาพที่ที่ผมแนะนำก็คือ Advanced Gallery นะครับ Advanced Gallery ตัวนี้เมื่อเราคลิกตรงนี้นะครับ ที่รูปมันก็จะแสดงผลเป็นรูปแบบแบบนี้ให้นะครับวิธีการลงข่าวสารเบื้องต้นก็จะมีการแนะนำเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ